รายการตำนานและความเชื่อ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการตำนานและความเชื่อนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวความเชื่อที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับแม่โขงค่ะ ก็คือจิตวิญญาณแห่งแม่น้ำโขงนี่เอง จากที่เราได้ศึกษาข้อมูลจากบทความแม่โขง จิตวิญญาณแห่งสายน้ำศักดิ์สิทธิ์คำถามก็น่าคิดนะคะว่า แม่น้ำโขงเนี่ยเป็นแค่สายน้ำธรรมดา หรือว่ามีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในมุมมองของคนลุ่มน้ำโขง นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าความเชื่อเรื่องแม่โขงเนี่ย มันไม่ใช่แค่นิทานหรือเรื่องเล่าเฉยๆนะครับ แต่มันสะท้อนความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆ ระหว่างคนกับธรรมชาติจริง ๆ มันเป็นทั้งวิถีชีวิต เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานานเลยเหรอครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่แนวคิดหลักจากแหล่งข้อมูลของเราเลยนะคะ ที่ว่าชาวบ้านแถบลุ่มน้ำโขงเนี่ยเขาไม่ได้มองแม่น้ำโขงเป็นแค่แม่น้ำทางภูมิศาสตร์ แต่เขาเชื่อว่าเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตเลยนะคะ มีจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าแม่โขงสถิตอยู่ แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือบทบาทสองด้านของท่านนะคะ คือเป็นทั้งมารดาผู้ให้กำเนิดความอุดมสมบูรณ์ แต่ในขณะเดียวกันก็พรากชีวิตได้เหมือนกัน น่าเกรงขามนะคะ
ใช่ครับ แล้วประเด็นที่น่ามีข้อต่อก็คือ แหล่งข้อมูลชี้ว่าความเชื่อแบบนี้แหละครับ มันทำหน้าที่เหมือนให้ความหมายกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ คือปรากฏการณ์ที่บางทีมันดูน่ากลัว ควบคุมไม่ได้ หรือบางทีก็ให้คุณประโยชน์มหาศาล
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ความอุดมสมบูรณ์ของปลาในน้ำความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ริมฝั่ง หรือแม้แต่ภัยพิบัติอย่างน้ำหลาก กระแสน้ำที่เชี่ยวกราก สิ่งเหล่านี้เนี่ยถูกมองผ่านความเชื่อว่าเป็นการกระทำหรือเป็นการแสดงออกของแม่โขงอะครับ มันทำให้คนรู้สึกเชื่อมโยงแล้วก็เหมือนจะเข้าใจโลกรอบตัวได้มากขึ้น
พอพูดถึงพลังอำนาจของแม่โขงแล้วเนี่ย ความเชื่อนี้ก็ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ ใช่ไหมคะ มันมักจะเชื่อมโยงอย่างแบบแนบแน่นเลยกับอีกตำนานหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่คนริมฝั่งโขงคุ้นเคยกันดี ก็คือเรื่องพญานาคนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ตามตำนานเนี่ยพญานาคมักจะถูกมองว่าเป็นบริวาร หรือบางตำนานก็ว่าเป็นบุตรของแม่โขงเลย มีหน้าที่คอยพิทักษ์คอยดูแลสายน้ำแห่งนี้
อ๋อค่ะ
ดังนั้นปรากฏการณ์ที่ชาวบ้านเรียกว่าแม่โขงอาละวาดอะครับ เช่น คลื่นลมแรงผิดปกติ หรือว่าน้ำวนที่ดูดกลืนเรือหรือสิ่งต่างๆ ลงไป ก็มักจะถูกอธิบายว่าเกิดจากการที่มนุษย์เรานี่แหละ ไปทำอะไรล่วงเกิน ลบหลู่เข้าทำให้พญานาคซึ่งเป็นผู้พิทักษ์ต้องแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมา หรืออาจจะเป็นการลงโทษจากแม่โขงโดยตรงเลยก็ได้
ในมุมมองทางวัฒนธรรมการเชื่อมโยงแบบนี้ก็เหมือนเป็นการให้คำอธิบายกับภัยธรรมชาติที่สมัยก่อนอาจจะเข้าใจยากเนอะ